รู้ไหมว่า แค่หายใจในบ้านของเราเองอาจจะไม่ปลอดภัยอย่างที่คิด โดยเฉพาะสำหรับพวกเราที่อายุมากขึ้น ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มองไม่เห็นตาเปล่ากำลังคุกคามสุขภาพของคนในครอบครัวทุกวัน วันนี้มี เจ็ด วิธีง่ายๆ ที่จะทำให้บ้านเราปลอดภัยจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยไม่ต้องเสียเงินเยอะ และทำได้จริงในชีวิตประจำวัน วิธีที่ หนึ่ง ปิดประตูหน้าต่างในช่วงเวลาเสี่ยง หลายคนคิดว่าเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทจะดีต่อสุขภาพ แต่ช่วงเช้า หกถึงเก้า โมง และเย็น สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด โมง ที่รถติดหนาแน่น การเปิดหน้าต่างกลับเป็นการเชิญฝุ่นพิษเข้าบ้าน ลองสังเกตดูสิ ถ้าอยู่ใกล้ถนนใหญ่หรือแยกไฟแดง ฝุ่นจากท่อไอเสียรถยนต์จะลอยเข้ามาตามลมได้ไกลถึง ห้าร้อย เมตร หลังจากเก็บผ้าซักแห้งแล้ว ลองเช็ดผ้าขาวไปตามราวระเบียง จะเห็นคราบสีเทาๆ นั่นคือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ตกค้าง วิธีที่ สอง ใช้พัดลมดูดอากาศออกจากครัว ตอนทำอาหาร โดยเฉพาะผัด ทอดหรือย่าง ควันที่เกิดขึ้นมีฝุ่นละเอียดปะปนอยู่มาก คนที่มีปัญหาหลอดลมอักเสบ หืดหรือภูมิแพ้ จะรู้สึกแน่นหน้าอก หายใจลำบาก เคล็ดลับง่ายๆ คือ เปิดพัดลมดูดอากาศก่อนเริ่มทำอาหาร ห้า นาที และปิดหลังทำเสร็จอีก สิบถึงสิบห้า นาที จะช่วยดูดควันและกลิ่นออกให้หมด ถ้าไม่มีพัดลมดูดอากาศ ลองเปิดหน้าต่างครัวที่ไกลจากถนนใหญ่ แล้วใช้พัดลมตั้งโต๊ะเป่าควันออกไปข้างนอก วิธีที่ สาม เลือกเวลาออกกำลังกายให้เหมาะสม การออกกำลังกายดีต่อสุขภาพ แต่ถ้าเลือกเวลาผิดอาจได้ฝุ่นพิษเข้าไปในปอดมากกว่าประโยชน์ที่ได้รับ เวลาที่ดีที่สุดสำหรับการออกกำลังกายกลางแจ้ง คือตีห้าถึงหกโมงเช้า หรือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม โมง ถ้าต้องออกกำลังกายช่วงเวลาอื่น ลองหาสวนสาธารณะที่มีต้นไม้เยอะ ห่างจากถนนใหญ่ หรือออกกำลังกายในร่ม เล่นโยคะ เดินบนลู่วิ่ง หรือยกน้ำหนักเบาๆ ก็ได้ประโยชน์ไม่แพ้กัน วิธีที่ สี่ ปรับความชื้นในบ้านให้เหมาะสม อากาศแห้งเกินไปจะทำให้เยื่อบุจมูกและคอแห้ง สูดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปง่ายขึ้น ส่วนอากาศชื้นเกินไปจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อราและไรฝุ่น ความชื้นที่เหมาะสมคือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีเครื่องวัดความชื้น ลองสังเกตง่ายๆ ถ้าหายใจลำบาก จมูกแห้ง แปลว่าอากาศแห้งเกินไป ให้แขวนผ้าเปียกในห้อง หรือตั้งถ้วยน้ำไว้หลายจุด ถ้าเห็นรอยน้ำค้างที่กระจกหน้าต่าง หรือกลิ่นอับ แปลว่าชื้นเกินไป ให้เปิดพัดลมระบายอากาศ วิธีที่ ห้า ใช้หน้ากากอนามัยแม้อยู่บ้าน ฟังดูแปลกใช่ไหม แต่ถ้าบ้านอยู่ติดถนนใหญ่ หรือมีการก่อสร้างใกล้เคียง การใส่หน้ากากอนามัยตอนทำความสะอาดบ้าน หรือช่วงที่มีฝุ่นหนาข้างนอก จะช่วยป้องกันได้มาก โดยเฉพาะตอนกวาดบ้าน ถูพื้นหรือซักผ้า การเคลื่อนไหวจะทำให้ฝุ่นที่สะสมอยู่ลอยขึ้นมา ถ้าใส่หน้ากากอนามัยที่มีการรับรอง เอ็น เก้าสิบห้า หรือ เค เอ็น เก้าสิบห้า จะกรองฝุ่นได้ดีที่สุด วิธีที่ หก ดูแลระบบปรับอากาศให้สะอาด เครื่องปรับอากาศที่ไม่ได้ทำความสะอาดนาน กลับเป็นแหล่งฝุ่นและเชื้อโรค ไส้กรองที่สกปรกจะพัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่สะสมอยู่กลับเข้าห้อง ควรทำความสะอาดไส้กรองเครื่องปรับอากาศทุกเดือน ถ้าเป็นไส้กรองแบบซักได้ ให้แช่น้ำสบู่ ถูเบาๆ แล้วผึ่งให้แห้งสนิท ถ้าเป็นไส้กรองแบบใช้แล้วทิ้ง ควรเปลี่ยนทุก หนึ่งถึงสาม เดือน ขึ้นอยู่กับว่าใช้บ่อยแค่ไหน วิธีที่ เจ็ด ปลูกต้นไม้ที่ดูดฝุ่นในบ้าน ต้นไม้บางชนิดช่วยดูดซับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้จริง โดยเฉพาะต้นไผ่น้อย ต้นเฟิร์น ต้นไทรใบเงิน และต้นหญ้าแฝก ใบของพืชเหล่านี้มีขนาดเล็กและมีจำนวนมาก ทำหน้าที่เป็นแผ่นกรองธรรมชาติ การดูแลก็ไม่ยาก รดน้ำทุกวัน เช็ดใบให้สะอาดสัปดาห์ละครั้ง และวางในจุดที่มีแสงสว่างพอเหมาะ ยิ่งมีต้นไม้เยอะ อากาศในบ้านจะยิ่งสะอาดขึ้น แถมยังช่วยเพิ่มออกซิเจนและความชื้นให้เหมาะสม นอกจากนี้ยังมีเคล็ดลับเพิ่มเติมที่ควรรู้ เช่น ตรวจสอบค่า เอ คิว ไอ หรือดัชนีคุณภาพอากาศทุกวันก่อนออกจากบ้าน ถ้าค่าเกินร้อย ควรงดออกไปข้างนอกโดยไม่จำเป็น สำหรับผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว เช่น หืด ปอดบวม หรือโรคหัวใจ ควรปรึกษาแพทย์เพิ่มเติมเกี่ยวกับการป้องกันตัวจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปปฏิบัติดู แล้วมาบอกกันว่าอากาศในบ้านดีขึ้นแค่ไหน หรือมีเคล็ดลับดีๆเพิ่มเติม อย่าลืมแชร์กันนะ เพราะสุขภาพดีของคนที่เรารักเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด